นี่ก็เรื่องเด็กสิ <coughs> มาตกทอดมาก็พยายามบำรุงรักษาทุกแง่ทุกมุมแล้วเด็ก ต้องสอน นั่นแหละคือพอพอเกิดขึ้นมาก็คือคนนะ ขนบธรรมเนียมประเพณีทุกอย่าง ต้องให้เหมาะสมกับคนเอาขนบธรรมเนียม ประเพณีอันดีงามของมนุษย์มาสอนเด็กถ้าเด็กเป็นคน สอนให้ดีมาตั้งแต่เริ่มแรกเลย พยายามสอนมาตั้งแต่ตัวเล็กๆ เรื่อยเรื่อยเรื่อยมา สอนมาทุกระยะเลยระยะตอนนั้นเราก็ส่งเข้าไปโรงเรียนให้ ให้ครู ช่วยสอนอีก จนกระทั่งส่งไปเมืองนอกเมืองนา นี่จะไปเรียนเพื่อความรู้วิชา รวมกันแล้วก็หลักใหญ่ก็คือเพื่อความเป็นคนดี แต่ส่วนมากมักจะมองข้ามอันนี้ใช่ไหม เพื่อความเป็นคนดีไม่ค่อยอยากจะมี ไม่ค่อยจะมี มักจะมี เสียว่า เรียนมาก็เพื่ออะไรๆไปเอา แล้วลืมตัว นี่แหละมันจึงหาคนดีได้ยาก ทั้งคนเรียนมากเรียนน้อยไม่ได้เรียน แต่สิ่งที่ทำให้เสียนั้นมันเป็นครูใหญ่อาจารย์ใหญ่อยู่ทั่วทุกแห่งทุกหน ความเคลื่อนไหวไปมาของใครของใครมักจะมีทางเสียทางเสียแทรกแทรกแทรกให้ศึกษาจากกันในหลักธรรมชาตินี้คนเราจึงมักเสีย ถ้าจำเป็นจะต้องมีอาจารย์สอนมันก็เสียได้เพราะอาจารย์ธรรมชาติมีอยู่แล้ว <coughs> ส่วนสอนก็ ความเป็นคนดีนี่โหทั้งตาทั้งตาสอนกันจริงๆแทบเป็นแทบตาย ถึงขนาดนั้น เรื่องมันเอาไปเอาไปกินต่อหน้าต่อตาไปขึ้นเสียงสักดำให้ ครูให้อาจารย์เห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาให้เราเห็นอยู่ต่อหน้าต่อตาคือตัวของเราเองมันก็เอาไปขึ้นเสียงต่อหน้าเรา ต่อหน้าต่อตานั่น เพราะความเป็นคนดีความดีนี่ มันถูกกีดถูกการถูก โลกถูกล้างถูกตกออก ไม่เห็นได้ง่าย การทำยังต้องได้ชัดเปิดถ้าว่าเป็นน้ำเป็นน้ำใสก็จริง แต่มันพวกจอกพวกแหนปกคลุมหุ้มห่อเหมือนกับว่าไม่มีน้ำเลยในสระในบึงนั้น มีแต่จอกแต่แหนเท่านั้น ทั้งทั้งที่น้ำเต็มเปี่ยม แล้วใสสะอาด และจืดสนิทดีเต็มที่ด้วย แต่ก็มองไม่เห็นเพราะจอกเพราะแหนปกคลุมไม่หมด นี่เรื่องของที่ปกคลุมธรรม ปกคลุมวาสนาบารมีของเราปกคลุมใจของเราใจนั่นแหละเป็นต้นแห่งวาสนาบารมี สิ่งเหล่านี้มันปกคลุมได้ มันทำจึงเพราะมันจึงทำให้เราลืมตัวลืมตัวเรื่อยเรื่อย บางครั้งเราก็ตั้งใจตั้งใจ เผลอไม่ได้ พอจะจะ จะลากออกนอกลู่นอกทาง ก็ก็ดูเวลาภาวนา ถ้าเราจะเห็นชัด ในสิ่งทั้งสองคือธรรมกับอากับอาธรรมจะเกิดขึ้นเลย แล้ว คือเวลานั้นเป็นเวลาที่เราจะได้สังเกตชัดเจน เราจะทำสิ่งของเราให้สงบอย่างนี้นะให้ทำงานอันเดียวเนี่ย เช่นภาวนากำหนดพุทโธพุทโธ หรือกำหนดอานาปานสติแล้วแต่จริตนะในธรรมบทนั้นๆที่เรานำมาบริกรรมให้เป็นงานของเรา ให้ทำงานนี้วะไม่ต้องการงานอะไรแล้ว แล้วมันชอบ งานเดียวมันไม่เอามันต้องการงานมากนี่คว้านั้นคว้านี่สุดท้ายงานพุทโธไม่สนใจเลยเอาไปจริงแล้วรู้ไหมอ่ะนี่แหละมันเป็นอย่างนั้น มันมันฉุดมันลากตลอดเวลาอยู่ในนี่ ถึงลำบาก อย่างที่นี้เราเราไม่รู้สิ การ ตั้งรากตั้งฐานเบื้องต้นแม้แต่ผู้ปฏิบัติ เป็นพระเนี่ย ความ มุ่งหวังต่ออาจต่อธรรมหรือความหลุดพ้นนี่เต็มหัวใจก็ตามกิเลสมันก็มีเต็มหัวใจอยู่แล้วนั่นมันมีกำลังของมันอยู่แล้ว เราพอเราจะก้าวนี่มันฉุดทีเดียวล้มทั้งหงายเลย ล้มทั้งหงายเลย หงายหลัง หงายหลังมันหงายไปไหนถ้ามันลงหงายลงหมอนเนี่ย มันก็ลงตรงนั้น เวลานั่งอยู่มันก็นั่งสับประงกของกันไปเสีย จิตนี้มันลากไปห้าทวีปถ้ามีสิบทวีปมันก็ไปสิบทวีปขอบเขตจักรวาลไปได้หมดไม่เคยรู้ก็เห็นก็ตามมันหลอกมันฉุดมันลากไปหลอกไปต้มไปเราเชื่อมันไปค่อยมันไปเรื่อยจึงวันนี้มีแต่ ภาพว่าภาพเป็นลมเป็นแรงหลอกตัวเองเท่านั้นเราก็ยังยอมเชื่อเพราะเพราะสิ่งที่พระทำให้สิ่งที่พาให้หลอกมันมีอยู่ภายในมันดึงออกไปไปหลอกเราก็ไม่รู้ นี่ถ้าหากว่า เราไม่รู้เลยมันก็มีเรื่องที่จะนำมาพูดนี่พระพุทธเจ้าท่านรู้ ท่านจึงได้นำเรื่องมาพูดให้พวกเราฟังอย่างที่เรานำธรรมพระพุทธเจ้ามาพูดอยู่เดี๋ยวนี้เอง เวลามัน กำลังของธรรมมีน้อยมันเป็นอย่างนั้นแหละมันกบมันฉุดมันลากตลอดเวลา ทั้งที่คุณนั้นตั้งใจจะ บำเพ็ญตนให้เต็มที่ ควรถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็จะให้ถึงหรือว่ามุ่งที่จะให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็แห่งใช่แล้ว สิ้นสุดเรื่องทุกข์ มันก็ยังลากมาในกองทุกข์เพราะสิ่งที่มันลากมานั้นมันเป็นสาเหตุให้เกิดกองทุกข์กองทุกข์นั้นมันก็ลากไป นั่นแหละมันมันเป็นอย่างนั้นเวลาสติสติยังไม่พอ ตั้งรากตั้งฐานไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นเราไม่รู้ พอเริ่มตั้งได้บ้างสงบบ้างตื่นแล้วตื่นตัวนะ พอจิตสงบ เย็นพอสงบจิตสงบนี่มันเย็นจิตมีงานไม่ได้เย็นถ้างานถ้าเป็นงานของธรรมเช่นพุทโธพุทโธนี่เป็นงานเพื่อความสงบไม่ใช่งานเพื่อความพูดเพ้อเห่อเหมือนงานสมุทัย ให้แก่ความคิดปรุงด้วยอำนาจของกิเลสมันฉุดมันลากไป อันนั้นงานนั้นไม่มีสิ้นสุดความวุ่นวาย พอพอจิตใจสงบบ้างมันก็มีที่ ที่เปรียบที่เทียบกัน อ๋อจิตสงบเป็นอย่างนี้ มันก็เห็นโทษในความวุ่นวายทันทีเลยแต่ก่อนมันก็วุ่นแต่มันก็ไม่เห็น แต่พอได้นี่ขึ้นมาเป็นสักขีพยานข้อเทียบเทียมกันแล้วมันก็รู้ ทีนี้มันก็หนักก็ทางนี้นั่นแหละที่จะเริ่มมานั่น หนักพอทางนี้แล้วก็สงบเรื่อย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  มันคิดออกแยกไปเรื่องใดมันเหมือนไฟทีนี้มันกลับเป็นเหมือนไฟพอคิดไปเรื่องใดเพิ่งเป็นเรื่องของสมุทัยแล้วเป็นเหมือนไฟมัน มันเฉียดลงนี่แป๊บนึงมันก็ร้อนแป๊บร้อนแป๊บ หรือคิดไปเท่าไหร่ก็ยิ่งร้อนมันก็ต้องฉุดกำลากเข้ามา ไม่ให้ออกไปหาฟืนหาไฟให้เข้าสู่น้ำที่เย็น แห่งความสงบนี้เองหมายถึงน้ำ ในท่านรักษาใจของท่านที่รักษา นี่เวลารักษานานเข้านานเข้า มันก็มีกำลังจิตเมื่อมีเครื่องบำรุงรักษาอยู่ทำไมจะไม่มีกำลังทำไมจะไม่เจริญรุ่งเรืองต้องเจริญขึ้นเรื่อยๆเวลามันมีสิ่งทำลายมันก็เสื่อมของมันลงไปเรื่อยๆมันก็เสื่อมได้อย่างนั้น เวลามีสิ่ง บำรุงรักษาอยู่มันก็ต้องเจริญขึ้นเรื่อยๆต่อไปก็ เห็นโทษแห่งความคิดความวุ่นวาย ทั้งทั้งแต่ก่อนไม่เห็นไม่เห็นแหละสิ มันก็มันจะสั่งสมความสงบความเย็นความสบายมากขึ้นมากขึ้นภายในใจ เรื่อย นี่เป็นขั้นเป็นขั้นอย่างนี้นะ อย่างที่ท่านพูดว่าสมาธิปัญญาแล้วอย่างนี้ ถ้าเป็นเป็นจิตปัญญานั่นนะ สมาธิกับปัญญาจะไปพร้อมๆกันเลยสงบอยู่ภายในนี้ทั้งคิดทั้งปรุงได้แต่สงบไม่ยุ่งกับอะไรสงบจากอารมณ์ทั้งหลายภายนอกแต่ทำงานอยู่ภายในด้วยปัญญา สงบอย่างหนึ่งสงบเป็นสมาธิล้วนๆนั้นไม่ยุ่งกับอะไรคิดก็ไม่คิดปรุงก็ไม่ปรุงเรียกว่าสงบเป็นสมาธิล้วนๆสงบเป็นปัญญาที่เจือปนกันไปนั้นสงบอยู่ภายในไม่ยุ่งกับภายภายนอกแต่ทำงานเพื่อแก้กิเลสอยู่ภายในเรียกว่าปัญญา นั่นแหละพวกอุคติตันยู ผู้ที่ท่านรู้เร็วๆท่านสงบอยู่ในนั้นต่ออยู่ในนั้นพิจารณาตามนั้นตามนั้นอยู่หมุนอยู่หมุนเป็นเรื่องแก้ไขนะไม่ใช่หมุนเพื่อ ผูกมัดตัวเอง ความสงบสงบไม่ยุ่งกับเรื่องอะไรภายนอก แต่ทำงานเดียวแต่ว่าไม่สงบมันก็เป็นเรื่องทำงานตัวเองจะถอดถอนกิเลส นี่ก็เป็นธรรมไปเสียเป็นธรรมไปเสียนี่ก็เพลิน แต่นั้น มันก็ค่อยเห็นโทษ ของกิเลสไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเห็นโทษหนักเข้าหนักเข้าเห็นโทษหนักก็เลยเห็นคุณโทษหนักไปพร้อมๆในเวลาเดียวกัน นี่มันก็หมุนตื้อสิ นั่นมันมีทางออกได้อย่างนั้นท่านจึงสอนทางออกให้พวกเรา มันสงบได้อย่างนี้ ด้วยอำนาจแห่งธรรมโอสถท่านจึงสอนให้เราบำเพ็ญ ผู้ท่านเป็นผู้ท่านมาสอนท่านเป็นก่อนแล้วท่านจึงมาสอนเรา หมายว่าเห็นโทษของกิเลสก็ท่านเห็นมาแล้ว ท่านจึงได้มาสอนพวกเราให้เห็นเห็นด้วยธรรมเห็นโทษของกิเลสเห็นธรรมดาไม่ได้เรื่อง แยบเดียวเหมือน ฟ้าแมบ ถ้าเห็นด้วยธรรมมันกระจ่างออกไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย นึกอยากเท่าไหร่ก็เห็นก็ไปตามนั่นตามนั่นเรื่อย ท่านสอนให้อบรมให้พากันอบรมอยู่ในบ้านในเรือนเราจะถือว่างานเหล่านั้นเป็นงานจำเป็นยิ่งกว่างานของใจของเราที่สมบุกสมบันในภพชาติต่างๆตลอดถึงสุขทุกข์ทั้งหมดจิตจะเป็นผู้รับผู้แก่ผู้เดียว สิ่งนั้นไม่มารับนะ เราเพียงอาศัยชั่วกาลชั่วเวลาถ้าฉันมีอยู่ ความบกพร่องต้องการมันมีอยู่เต็มตัว เราไม่หาไม่ได้ต้องหาเวลาหาแต่เวลาที่เราจะ นำสมบัติอันดีงามหรือโอชารสอันสำคัญเข้าสู่ใจด้วยการสร้างความดีเราก็ทำ อย่างนั้นเชื่อเป็นผู้ไม่ประมาทถ้ามีแต่เพลินข้างนอกอย่างเดียวแล้วจม เพลินเท่าไรยิ่งจม หาฝั่งหาแดนไม่ได้อย่างเหมือนอย่าง ว่ายน้ำในมหาสมุทรไง ใครจะกล้าสามารถว่ายน้ำในมหาสมุทรให้พ้นจากให้พ้นจนกระทั่งถึงฝั่งได้ไม่มี นอกจากปลาฉลามเท่านั้นมาช่วย ต้องเป็นไปด้วยเรือข้ามด้วยเรือนี่เรือก็คือความดีนั่นแหละเป็นเครื่องข้าม เพราะฉะนั้นความดีก็ให้ทำเวลาจะทำความดีก็ให้ถือเป็นสาระสำคัญอย่างน้อยให้เสมอกันกับเรื่อง ของฝ่ายทางเพื่อร่างกายของเราเพื่อความเป็นอยู่ปูวาปัจจัยทั้งสี่ เครื่องนุ่งห่มใช้สอยอาหารการบริโภคที่อยู่ที่อาศัยเรียกว่าปัจจัยเครื่องอาศัยเพื่อระยะอันนี้สำหรับกายในอัตภาพนี้มันจะต้องอาศัยจนกระทั่งถึงวัน สิ้นชีพวายชนนะ แต่ใจนั้นมันมีเพียงเท่านี้อยู่นี่ก็อาศัยใจอาศัยเพียงเล็กน้อย แต่ยังไงมันก็ต้องไม่พ้นความวุ่นวาย อะไรจะปนปือขนาดไหนก็ปนปือสำหรับร่างกายนี่ จะอ้วนยิ่งกว่าหมูก็ตามแต่เรื่องความทุกข์จะไม่ปราศจากภายในใจเลยถ้ามีธรรมเข้าแทรกนะฟังนะ เมื่อมีธรรมเข้าแทรกแล้วทางนั้นก็ก็สบายนะ ความสบายของของใจสบายด้วยธรรมครับ อาศัยอันนี้เพียงนิดหน่อยเช่นว่าเราหุงข้าวเรารับทานข้าวเสียทุกอันนี้ก็ระงับระงับดับไปนิดหน่อยไป หนาวก็หาผ้ามาห่มเสียร้อนก็อาบน้ำเสียระงับกันไปเพียงเท่านี้เท่านี้ ไม่ได้มากมาย ไม่ได้เป็นของเด่นอะไรนักหนาพอจะให้ถึงใจเราเหมือนความสุขที่เป็นขึ้นภายในใจนะ ความสุขเป็นขึ้นภายในใจไม่เป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้จะว่าทำเหนือโลกได้ยังไง ทางดีก็ทางดีเวลาเราจะสร้างก็ให้สร้างแต่อย่างที่เรามาสร้างความดีนี่ นี่จิตของเราผูกพันอยู่ในความดีตั้งแต่เริ่มมาเลย ขวนขวายหาอะไรมาทำบุญให้ทาน ได้มาบางน้อยเราได้มาด้วยกำลังปีแค่ของเรา ได้มาแล้วเราทานไปเพื่อความด้วยความบริสุทธิ์ใจของเราสิ่งเหล่านั้นออกกับเข้าจะเป็นขณะเดียวกัน บุญกุศลกับการสร้างความดีนะ เราจะรู้ไม่รู้ก็ตามเราไม่ต้องมาวิตกวิจารณ์แต่ว่าเราจำได้เราจำไม่ได้ เราทำมากหรือทำน้อยทำบุญทำกุศลลงไปนี่แหละเราไม่ต้องไปวิตก หลักธรรมชาติคือความเป็นธรรมไม่มีอะไรเกินธรรม ยุติธรรมที่สุดนั่นแหละอันนั้นแหละท่านว่าท่านว่าวิบาก รู้ไม่รู้ก็ตามจำได้ไม่ได้ก็ตามขอให้ทำลงไปไม่ว่าบาปว่าบุญจะต้องเป็นขึ้นมาอย่างนั้น นี่แหละความดีของเราที่ทำไปค่อยแทรกเข้าไปแทรกเข้าไป ค่อยหนุนเข้าไปหนุนใจนั่นแหละอืมพอออกจากนี้แล้วใจจะได้อาศัยนี่ไปสิ่งทั้งหลายที่เรามีมามากน้อยนั้นพอร่างกายหมดความหมายสิ่งนั้นหมดความหมายทันทีเลย นอกจากผู้อื่นสืบต่อกันไปก็สืบต่อกันไปก็ไปเพื่อหมดความหมายเช่นเดียวกันเนี่ย ไม่มีใครจะยืดยาวไปค้ำฟ้าได้ เอาหมดไปคนนั้นก็สืบไปก็เพียงเท่านี้เราก็เห็นกันอยู่แล้ว ตาโลกโลกเรารู้ก็รู้ตายแล้วใครไปได้ ก็เอาเขาใส่โลงเผาก็เผากันด้วยหมดเลยโลงก็ไม่มีเหลือ นอกจากจะเอาไว้จะเก็บตลาดเท่านั้นเข้าใจไหมตลาดโลงนี่เผาคนนี้แล้วเอาไว้อีกสำหรับให้เขาเช่านั่น เพื่อตลาดเข้าใจไหม ถ้าไม่ทำอย่างนั้นมันก็เผาแหลกไปด้วยกันหมดเลยไม่มีอะไรเหลือสิ่งที่เหลือก็เถ้าถ่านกลายเป็นดินเป็นน้ำลมไฟมีเท่านี้ อะไรเป็นสาระพิจารณามันชัดสินัก ปฏิบัติธรรมแล้วมันเห็นความยืดยาวและความสั้นของมันอันนี้มันเป็นเพียงเท่านี้เท่านี้ส่วนใจนี่ ไม่เห็นคลานเข้ามาคลานเข้ามาทางนั้นก็เข้ามานี่หมอเข้ามาคลานเข้ามาเอ้ผมสังเกตดูไอ้พวกนี้มันจะเข้ามาอะไรนะเออไม่รู้เรื่องจริงนะ เออคลานเข้ามาตามนี่คลานเข้ามาตามนี้เราก็ไม่สนใจ พอแล้วโต๊ะมันเพ้อไปเลยเราก็หัวก็มาโอ้ยเขาเราตามเนี่ยหมดเลยมือมันอยู่นู่นน่ะมันไม่ได้อยู่กับเราเลยมือมันอยู่นู่น คนหนึ่งเราว้ายพระจะตายใช่ไหม มันเอาขนาดนั้นนะชุลมุนถึงขนาดนั้นเราเลยไม่ลืมนะ แต่ก็ไม่มีอะไรเรามีเพียงขบขันโอ้ยเราไม่รู้เรื่องของเขา เขาจะแย่งอะไรพวกเส้นพวกไหวอะไรพวกได้พวกอะไรอะไรอยู่นั่นน่ะแย่งในคนละเท่านี้ก็เอาน่ะ เคิบเลยพระอยู่แถวนั้นโอ้ยเกือบเป็นเกือบตาย เราดึงลึกได้ว่าพวกบ้ามา นี่เนี่ยมัน ถ้าเรามาอยู่สูงกว่านี้เราก็หัวขมำเหมือนกันวะ เข้าใจไหมล่ะพวกบ้าพวกไหนน่ะ ก็พวกหนองสวรรค์นั่นแหละ นี่หัวหน้าบ้า จบแล้วละไป นะ อะไร นะ นี่อะไรนะ พอเทปเหรอ นี่เรื่องอะไรนี่วิธีการต่อสู้กิเลส วิธีการต่อสู้กิเลสฐานเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นวัดเป็นวาเป็นพระเป็นเณรมันตีได้แหลก เขามาขอซื้อเราเล่มแล้วเป็นแสนแสนบาทนี่ ซื้อกรรมสิทธิ์ เมื่อได้แล้วเขาจะไปพิมพ์ขายนั่นน่ะความหมายน่ะเพราะงั้นเขาจึงกล้าซื้อขนาดนั้นเพราะเล่มหนึ่งเขาจะหวังเงินเป็นล้านล้าน เราก็บอกตรงเลยแล้วบอกว่าโอ้อย่าว่าแต่เล่มเป็นแสนแสนเล่มแล้วเป็นล้านล้านเราเอาไม่ได้เราบอกเพราะเราไม่เห็นคุณค่าเงินล้านที่กับหัวใจคนเราเอาอย่างนี้เลยแล้วก็ทำอย่างนั้นมาเรื่อยนี่เราไม่ยอมให้ซื้อให้เขา ซื้อขายไปอะไรเรื่องของโลก ไม่ใช่เรื่องของธรรม ธรรมมีซื้อมีขายที่ไหนในตำรับตำรามีนี่ เออมายันกันก็ได้ว่า เราพูดด้วยกัน เรียนมาเหมือนกัน จากตำรับตำราเหมือนกันไม่ใช่พูดแบบแบบปลอมๆหรือเป็นการพูด ยกตนข่มท่านเราไม่มีในเจตนาอย่างนี้ เราไม่มีจริงๆเราพูดตำหลักความจริงเพราะผู้ต้องการความจริงยังมีอยู่มากมายในโลกมนุษย์เรานี่ชาวพุทธเรานี่ ให้ได้ยึดได้ถือเอา อืม เออให้แล้วเอาเลย เอาไปเลย ก็ให้ตั้งแต่ยังไม่ขอแล้วไป ขออะไรอีก อืม แล้วว่าเทปก็เหมือนกันนะเทป ตอนนี้ก็พวกประชาชนลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายนั่นแหละส่งไปเทปที่จะแจกถ้าขาดเท่าไหร่ทางวัดก็ต้องเอามาหามาหามาหามาเทปไป ไม่ได้คำนึงว่าหมดเท่าไหร่ยังเท่าไหร่เราไม่เคยคิดถ้าเราคิดอย่างนั้นเราทำไม่ได้อีกเหมือนกันนะ ไม่ว่าอะไรถ้าเราจะทำแล้วเราไม่คำนึงถึงว่าจะหมดจะสิ้นอะไร ทำเอาตามเรียกว่า เอาตามใจเลยเถอะ ว่าเอาเอาเลยเอาเลย ถ้าเราเรากลัวหมดกลัวยังอยู่เราก็ทำไม่ได้ นั่นเรียกว่าตนี ถ้าลงในตนีแล้วมันแกะไม่ออกนะ ถ้าเปิดโล่งแล้วได้ทั้งนั้นเนี่ย ธรรมะเป็น ธรรมะเป็นธรรมชาติที่เปิดโล่งไม่ใช่ธรรมชาติที่กวาดเอาต้อนเอา กวาดมาต้อนมามันเป็นเรื่องของกิเลสคู่แข่งของธรรม ได้สอนพระยิ่งไม่ไม่มีเทปด้วยแล้วยิ่งเอาหนักนะ ไอ้ที่อัดเทปนี้มันพอประมาณถึงจะเผ็ดร้อนขนาดไหนก็ตามนะจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แหละเราเราเราเทปเราเนี่ย เทปมีเทปเนี่ยจะเผ็ดร้อนขนาดไหนก็ตามก็ยังขาดอยู่นั้นแหละ นี่มันมันเป็นอะไรเนี่ยพอมองเห็นเทปปั๊มที่มันจะขยับของมันคลิกปั๊บเลย ถ้าไม่มีแล้วเอาเต็มเหนียว เอาให้เต็มเหนียวจริงๆเนี่ยมันถึงกิเลสจริงๆนี่พระพุทธเจ้าท่านสอนยังไงสอนโลกกิเลสมันอยู่ชนิดมันอยู่ลึกตื้นขนาดไหนทำไม่ถึงกันมันมันแก้กันได้ยังไง ถ้าทำมองหากิเลสไม่ไม่เจอแล้วแสดงว่าทำนี่ก็เซ่อ นั่น ถ้ามันลงขาดสะบั้นไปเลย อย่างเรื่องซื้อเรื่องขายเหมือนกันเอาผ้ามาเล่นนะเอาเอาหนักจริงๆเนี่ยอย่าให้มีนะในวงกรรมฐานเรานี่มีไม่ได้ว่างั้นเลยเรา ใครที่มาศึกษานี่ได้ฟังหรือยังขนาดนั้นนะ เวลานี้พวกท่านทั้งหลายมาศึกษาหรือพวกท่านทั้งหลายมาอะไรถามขนาดนั้นถามเป็นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดพุ่งพุ่ง นี่พยายามเราอะเรียนมามากน้อยขนาดไหนเราถอดเราถอนออกมาใครมาเทศก็ตามเราเทศเอาออกมาจากตำราตำราเนี่ย เป็นที่ลงใจเลยว่านี่เลยนะไม่ธรรมดาพูดประหนึ่งว่าท้าทายแต่เราไม่ได้ท้าทายว่าให้เป็นที่ลงใจข้อนี้ออกมาจากพระพุทธเจ้าออกมาจากตำราตำราคือองค์ศาสดา จำมันจำมันนะขนาดนั้นนะ เวลาเทศไม่ไม่มีเทปก็มี ถ้าไม่มีเทปเป็นอย่างนั้นล่ะเอาลุงหมุนติ้วติ้วเลย นี่ไม่มีฟังกันไม่ทัน คือมันเปิดมันเต็มที่หัวใจเลยมันพุ่งพุ่งพุ่งเลย แต่ถ้ามีเทปแล้วมันพับ มันหลีกนะ เพราะเทปนี้จะออกสังคม ต้องสังคมมาสังคมก็ต้องมีสูงมีต่ำมีสมมตินี่นะ มันต้องเป็นธรรมดาเรื่อยๆเป็นเรื่องธรรมดาไปถึงจะเผ็ดจะร้อนบ้างก็อยู่ในเกณฑ์ที่ธรรมดาธรรมดาที่ พอเข้าใจกันได้เพราะผู้ที่จะแก้กิเลสจริงๆก็แก้อีกอันหนึ่ง เนี่ย ผู้ที่ยังแก้ไม่ได้ยังกำลังพยายามอยู่ตามขั้นตามวงตนก็ว่าธรรมะมีเครื่องแก้นี้ไปเป็นลำดับลำดับลำดับไป ถ้าผู้ที่ควรจะไปเขาจะไปอยู่แล้วเอาไปไปเอาหลีกทีเดียวเลยส่งเลยไปเลยท่านมันต้องงั้นที่ธรรมะมีหลายประเภท ที่ได้อัดเทศอย่างนี้เยอะ ถ้าไม่อัดตอนไหนก็ใช่ละ นั่นในช่วงที่อะไรที่เราไม่ให้อัดเทศมันส่วนมากมีแต่เทศสอนพระนะ เทศแบบเต็มที่เต็มที่เลยเพราะงั้นพระท่านถึงโมโหที่ท่านพูดจริงๆนี่แต่ถ้าไม่พูดต่อหน้าเราแต่พูดด้วยกันนั่นแหละแหมถ้ากันอย่างนี้ไม่อัดโมโหจังบอกว่า โมโหไปบุญไปต่อยลมต่อยแรงอยู่นู่นไม่ใช่มาต่อยมาใกล้เรากลัวจะถูกระปบหลงคิดไป เวลาฟังไปแล้วแหมว่ะ ถ้ากันอย่างนี้ไม่อัด โมโหจังว่ะ โมโหก็ไปเตะลมเตะแรงที่ นั่นแหละเราเทศเพราะว่าพระอังกฤษเอาอย่างนั้น มันเห็นเหตุเห็นผลจริง มันกิเลสมันร้อนเป็นฟืนเป็นไฟเลยมันทำเราร้อนเป็นฟืนไฟมามากเท่าไหร่แล้วเราจะทำให้กิเลสมันร้อนเป็นฟืนไฟทำไม่ได้หรือทำบุญจะเลือดโลกแค่เคยปราบกิเลสมามากเท่าไหร่แล้วนะเอากันตรงนั้น เอาละนะ เหมือนกันนะ จำนะเอาไปปฏิบัติ ทำบุญเจ้านี้สรุปร้อนเหมือนอย่างที่ว่าน้ำใสที่ถูกจอกแหนปกคลุมกันนั่น จอกแหนกับน้ำมันอยู่ห่างกันเมื่อไหร่มันติดกันอยู่นั่นแล้วกิเลสกับธรรมติดกันอยู่นั่นนะเปิดออกมันจะเห็นนั่นทีเลย มันไม่เปิดแล้วตาที่เขาบอกก็ไม่ไม่รู้ว่าท่านว่าเราเหมือนกันไม่เห็น ธรรมะพระเจ้าเป็นธรรมะเปิดเปิดจอกเปิดแหน อืมอ่ะไปไป อืม เห็นผู้ปฏิบัติสนใจตั้งปฏิบัติเราก็โมทนานะ เสียงมันนี่ อืม อืม